นี่เป็นอาหาร ทำสลัด สลัด สลัด แล้วก็เป็นมักกะโรนีอบ ธัญพืช มักกะโรนีอบธัญพืช ต้องเปิดฝาค่ะ เดี๋ยวครูกับนักเรียนก็จะลงมากินละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอบ ของสำเร็จรูปเลยค่ะ อบในตู้ แล้วก็มาให้ครูกับนักเรียนกินนะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นของ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของเด็กๆนะคะ แต่เขาจะออกมากินกันทางเนี้ยค่ะ อันนั้นเป็นของอาหารคนแพ้ อันนี้ก็ของเด็กๆ อันนี้ก็ของเด็ก ทางฝั่งเด็ก นักเรียน เดี๋ยวเขาก็จะออกมานั่งกินกันตรงเนี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ การทำงาน